เพนกวินสองตัวนี้กำลังจู๋จีกันอยู่ พวกมันเพิ่งพบรักกัน อยู่ในห้วงเวลาแห่งความสุข แต่จู่ๆก็มีเพนกวินตัวเมียเข้ามาโจมตี มันพยายามเข้ามากีดกัน เพราะมันทนไม่ไหวกับพฤติกรรมแบบนี้ ตัวผู้ที่มันไม่สามารถครอบครองได้ ก็ไม่อยากให้ใครได้ไปครอบครองเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กัน จนเกิดเหตุรุนแรงมากขึ้น และกลายเป็นเหตุชุลมุน เพนกวินใช้มือและปากต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง จนตัวที่ยั่วยุถูกตบจนล้มลงกับพื้น คู่รักหนุ่มสาวเพนกวินต่อสู้ขับไล่ผู้บุกรุก แล้วเดินออกไปพร้อมกัน ทั้งคู่กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกัน แต่คุณผู้ชมช่อง เอ ดี คงกำลังคิดว่า ภาพเหล่านี้ถูกถ่ายได้อย่างไร ภาพทั้งหมดมาจากกล้องสอดแนม เป็นกล้องที่จำลองเหมือนเพนกวินของจริง เพราะเอกลักษณ์ของสายลับแตกต่างจากเพนกวินตัวอื่น ทำให้สายลับกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มเพนกวิน มันถูกกลุ่มเพนกวินล้อมไว้ แต่สายลับเพนกวินกลับไม่มีอารมณ์เกรงกลัวใดๆ ทำให้มันกลายเป็นที่ยอมรับและเป็นผู้นำของฝูง แต่มันกลับนำนกเพนกวินไปผิดทาง วันนี้เราจะใช้กล้องสอดแนมตัวนี้ มาดูเหล่านกเพนกวินที่อยู่ในบริเวณซีกโลกใต้ ว่าพวกมันอาศัยอยู่กันยังไง เข้าสู่โลกที่แท้จริงของนกเพนกวิน เนื่องจากเพนกวินเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ให้กำเนิดลูกหลาน ในทวีปแอนตาร์กติกา เพนกวินกำลังออกเดินทางไกล พวกมันต้องข้ามมหาสมุทรน้ำแข็งเพื่อไปหาคู่ การเดินทางอันยาวนานนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก มันลื่นล้มหน้าคะมำลงกับพื้น ที่เลวร้ายกว่านั้นพวกมันต้องเผชิญหน้ากับคูน้ำลึก แต่โชคดีที่เพนกวินตัวนี้หยุดทัน มันส่ายหัวเพื่อเตือนเพื่อนฝูงของมัน เพื่อป้องกันไม่ให้ตกลงไปในคูน้ำ การปกครองของนกเพนกวินเป็นหนึ่งเดียวกัน ตราบใดที่พวกมันไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็สามารถเอาชนะความยากลำบากทุกอย่างได้ แต่วันนี้มีเพนกวินตัวหนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มันตกลงไปในหลุมลึกและสูญเสียการรับรู้ทิศทาง มันทำได้แค่ร้องไห้โหยหาเพื่อน หวังว่าเพื่อนจะรอมัน แต่เหล่านกเพนกวินได้หายไปไกลแล้ว มันต้องไปด้วยตัวเองเพียงลำพัง การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน พายุหิมะกำลังจะมา สิ่งนี้ทำให้สิ่งต่างๆยากสำหรับเหล่านกเพนกวิน พวกมันก่อตัวเป็นวงกลมกอดกันเพื่อความอบอุ่น นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะลมหนาว แต่มันเป็นเพียงนกเพนกวินหลงทาง ต้องดิ้นรนตามลำพัง ลมหนาวทำให้มันอ่อนแอลงเรื่อยๆ เมื่อมันกำลังจะล้มลง ความหวังก็ปรากฏขึ้น มันตามทันกลุ่มนกเพนกวินที่กำลังอบอุ่นร่างกายอยู่ จึงรีบหาที่นั่งแล้วแทรกตัวเข้าไป ในที่สุดมันก็รอด นี่คือเพนกวินใช่ไหม ไม่ใช่ นี่เป็นกล้องที่ออกแบบมาอย่างดี เพื่อให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น เพนกวินจำลองตัวนี้สามารถวางไข่ได้ ปลอมตัวเก่งขนาดนี้ มันหลอกให้เพนกวินตกตะลึง เมื่อเพนกวินมาถึงทีละกลุ่ม การชุมนุมหาคู่ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเราจะใช้กล้องสอดแนมถ่ายทอดสดให้กับคุณผู้ชมช่อง เอ ดี ดู น้ำแข็งหนาทึบอัดแน่นไปด้วยเหล่านักล่าที่รอคู่ พวกมันทั้งหมดเป็นเหมือนชายเจ้าชู้ เพนกวินส่วนใหญ่จะมีสัมพันธ์กับคู่ที่ต่างกันทุกปี ไม่นานนกเพนกวินตัวหนึ่งก็เริ่มแสดงท่าทางเศร้าโศกจนดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามได้สำเร็จแต่น่าเสียดายที่มันโชคไม่ดีพลาดโอกาสครั้งนี้แต่เพนกวินตัวนี้ไม่ท้อแท้เพราะยังมีเพนกวินมากกว่า สามพัน ตัวรอให้เลือกเพนกวินใช้วิธีการเดินเกี้ยวพาราสีเพศตรงข้ามถ้าพวกมันเริ่มเลียนแบบกัน หมายความว่าทั้งสองฝ่ายถูกตาต้องใจกัน คู่หนุ่มสาวคู่นี้เพิ่งสร้างสัมพันธ์กันแต่การแสดงความรักต้องพบกับความอิจฉาตาร้อนเพนกวินตัวเมียพยายามเข้ามาก่อกวน พฤติกรรมนี้ทำให้เกิดการต่อสู้อันดุเดือดขึ้นตอนแรกพวกมันใช้ปากจิกกัน จากนั้นเริ่มออกหมัดและเตะกัน ฉากนี้น่าอับอายมากจนกระทั่งตัวที่สามถูกผลักลงไปที่พื้นคู่รักหนุ่มสาวเดินจากไปด้วยความพอใจในที่สุดคู่รักก็ได้สานสัมพันธ์กันต่อไม่กี่เดือนต่อมาพวกมันก็วางไข่แต่ในทวีปแอนตาร์กติกาน้ำแข็งเย็นจะทำให้ไข่แข็งเพนกวินตัวเมียจำเป็นต้องใช้หางและเท้าจับไข่อย่างระมัดระวัง มันจะเอาไข่ให้ตัวผู้ดูเพราะอีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่พ่อต้องดูแลลูกสำหรับนกเพนกวินตัวเมียการวางไข่ต้องใช้พลังอย่างมากมันต้องกลับไปสู่มหาสมุทรเพื่อหาอาหารอนาคตของลูกนกเพนกวินขึ้นอยู่กับพ่อแต่ทั้งคู่ต้องส่งมอบไข่ให้สำเร็จเพนกวินตัวผู้จะอวดถุงฟักไข่เพื่อให้กำลังใจเพนกวินตัวเมียและเคาะเปลือกไข่เบาๆแสดงให้เห็นว่ามันสามารถดูแลลูกได้แต่การส่งมอบไข่ต้องใช้ความระมัดระวัง หากทิ้งไว้บนน้ำแข็งนานเกินไปตัวอ่อนในไข่จะถูกแช่แข็งโชคดีที่เพนกวินตัวผู้ดำเนินการอย่างรวดเร็วนำไข่ใส่ลงในถุงฟักอย่างสบายๆเห็นแบบนี้อดไม่ได้ที่จะชื่นชมให้กับความยิ่งใหญ่ของพ่อแม่เพนกวินตัวเมียทำภารกิจเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปมหาสมุทรพร้อมตัวเมียตัวอื่น ส่วนพ่อเพนกวินนั้นการทดสอบเพิ่งเริ่มต้นในฤดูหนาวที่หนาวที่สุดในโลกพวกมันต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องผลผลิตแห่งความรักของพวกมัน หลังจากประสบกับฤดูหนาวที่หนาวที่สุดในโลกการทำงานหนักของพ่อเพนกวินก็เป็นผล ลูกกำลังจะออกมาจากเปลือกไข่พ่อเพนกวินตื่นเต้นจนแทบจะรอไม่ไหวอยากจะอวดลูกให้เพื่อนบ้านเห็นเสียงร้องของนกเพนกวินตัวน้อยเริ่มมีปฏิกิริยาเช่นกัน จนถึงตอนนี้ลูกนกเพนกวินตัวน้อยฟักไข่ได้สำเร็จแต่พ่อไม่ทันได้ดีใจ ลูกๆก็เริ่มหิวพวกมันขย้อนอาหารในกระเพาะออกมาเพื่อลูกลูกเหล่านี้จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าแม่ของพวกมันจะกลับมาเมื่อใดเพื่อที่จะถ่ายภาพลูกนกเพนกวินเหล่านี้ได้ดีขึ้นทีมงานก็ประสบกับปัญหาอีกครั้งพวกเขาสร้างกล้องสอดแนมจำลองเป็นลูกเพนกวินเพื่อบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของนกเพนกวินตัวน้อยเพนกวินตัวน้อยตะโกนให้พ่อเพิ่มอาหารแต่พ่อเพนกวินไม่มีอาหารอยู่ในท้องแล้วพ่อลูกทำได้แต่มองหน้ากัน หวังเพียงแม่จะกลับมาในเร็ววัน ฝูงพ่อเพนกวินขนาดใหญ่ยังรอเพนกวินตัวเมียอยู่เพราะไม่มีอาหารพ่อและลูกต้องกินหิมะแทนความหิวโหยหากไม่สามารถรอการกลับมาของเพนกวินตัวเมียได้พ่อเพนกวินต้องทิ้งลูกไว้เพื่อกลับลงสู่ทะเลหาอาหารเมื่อกำลังสิ้นหวังฉากที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นเพนกวินตัวเมียเดินข้ามมหาสมุทรน้ำแข็งกำลังเดินมาหาพวกมันเพนกวินน้อยไม่เคยเห็นแม่มาก่อน ยืดคอมาดูด้วยความตื่นเต้น แต่ตามหากันในหมู่นกเพนกวินมากกว่า สามพัน ตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพนกวินตัวเมียต้องค้นหาสามีท่ามกลางเพนกวินมากมาย เพนกวินตัวเมียตัวนี้จำคู่ของมันได้ ในที่สุดพวกมันก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แม่เพนกวินเจอลูกครั้งแรกแทบจะอดใจรอไม่ไหว ภารกิจส่งมอบลูกเพนกวินสำเร็จ ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว ลูกนกเพนกวินตัวน้อยกรีดร้อง ดูเหมือนมันไม่อยากให้พ่อไป พ่อเพนกวินหันกลับมามองดูลูกที่เลี้ยงมากับมือ พ่อรอดชีวิตมาจากฤดูหนาวที่ยากลำบากที่สุด ทุกสิ่งที่ทำก็เพื่อลูกที่อยู่ตรงหน้า จู่ๆก็ต้องบอกลา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ โชคดีที่แม่เพนกวินมีอาหารมากพอ สามารถดูแลชีวิตที่เปราะบางเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี เรื่องราวก็จบลงอย่างสงบ เพนกวินตัวผู้กระโดดลงไปในน้ำทีละตัว กลับไปสู่มหาสมุทร แต่ครั้งนี้พวกมันจะไม่มีวันกลับมา ส่วนชะตากรรมของเพนกวินตัวน้อยนั้น ยังเต็มไปด้วยวิกฤตและตัวแปร ในการเติบโตของพวกมัน ยังมีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้ พวกมันสามารถเติบโตอย่างแข็งแรงได้ แล้วพวกมันจะกลับไปสู่มหาสมุทรได้เหมือนพ่อหรือไม่ ติดตามความตื่นเต้นต่อไปได้ในช่อง เอ ดี